ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาติพันธุ์และพี่น้องไทยทุกๆท่านนะครับวันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับเจโรงสามลาวครับวันนี้ก็เป็นวันที่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ ครับวันนี้ผมมีข่าวอยู่หลายประเด็นนะครับวันนี้ก็ผมจะมาเสนอให้พ่อแม่พี่น้องคุณผู้ฟังทุกๆท่านไปนะครับก็มีข่าวการสู้รบและการปาระเบิดใส่พวกกบฏมินออนไลน์นะครับหรือว่าพวกเผด็จการนั่นเองนะครับก็ที่เกิดเหตุก็มีอยู่หลายจุดนะครับในประเทศพม่าเรื่องการสู้รบและการโจมตีและปะทะกันก็เกิดขึ้นทุกวันนะครับพี่น้องวันนี้ก็ถือว่าเอาอีกแล้วนะครับก็โดนทางกลุ่ม พี ที เอฟ หรือว่ากลุ่ม เค ไอ เอ เอ็ม เอ็น ดี เอ นะครับได้มีการปะทะได้ยิงกันกับพวกกบฏมินออนไลน์หรือผู้เผด็จการนั่นเองนะครับ วันนี้ก็เรามาเริ่มที่ พี ดี เอฟ กันก่อนนะครับ มีกลุ่ม พี ดี เอฟ นะครับ ลักปาระเบิดใส่พวกกบฏมินออนไลน์ผู้ก่อการร้ายนะครับที่ลัดกระเวนมาตามป่าหรือตามบริเวณใกล้เคียงกับพวก พี ที เอฟ นั้นนะครับก็ได้โดนทางกลุ่ม พี ที เอฟ ได้ปาระเบิดใส่พวกกบฏมินออนไลน์และเสียชีวิตไปแปดรายนะครับในวันนี้ก็บาดเจ็บไปอยู่เก้ารายครับ แล้วหลังต่อมานะครับปาระเบิดใส่แล้วก็ได้มีการประทะได้ยิงกันเกิดขึ้นนะครับมีทางพวกกบฏมินออนไลน์เสริมกำลังขึ้นมา ได้มาเจอใส่พวก พี ดี เอฟ นะครับได้มีการโจมตีกันเป็นระยะระยะนะครับก็ได้ถูกระเบิดของ พี ดี เอฟ นั้น ลักเอาไว้นะครับพวกกบฏมินออนไลน์ก็ได้บาดเจ็บอีกจำนวนมากแล้วแถมพวกกบฏมินออนไลน์เข้าไปในพื้นที่นะครับเข้าไปในพื้นที่หรือในหมู่บ้านนั้นไปพบเจอชาวบ้านนะครับไป ไล่จับชาวบ้านหรือไล่จับถามชาวบ้านนะครับเห็นกลุ่ม พี ที เอฟ หรืออะไรประมาณนั้นนะครับแล้วถ้าเจอผู้ชายที่อยู่ในหมู่บ้านก็กล่าวหาว่าผู้ชายที่อยู่ในหมู่บ้านเป็นกลุ่ม พี ที เอฟ กันหมดนะครับก็ได้ทุบตีหรือมัดทุกสิ่งทุกอย่างนะครับทำให้ประชาชนที่อยู่ในหมู่บ้านนั้นได้เดือดร้อนนะครับ บอกว่าอย่างไงก็ไม่มีทางเชื่อนะครับพวกกบฏมินออนไลน์นั้นว่าชาวบ้านว่าไม่ใช่กลุ่ม พี ที เอฟ หรือ เราเป็นชาวบ้านธรรมดาอะไรประมาณนั้นก็เขาไม่เชื่อนะครับต่อมาไปกระชัก ผู้สูงอายุแปดสิบกว่าปีนะครับทำให้ผู้สูงอายุบาดเจ็บหรือมีบาดแผลนะครับพวกกบฏมินออนไลน์นั้นทำร้าย คน ผู้สูงอายุนะครับทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนและมีการกลัวนะครับเพราะพวกกบฏนั้นทำให้ชาวบ้านได้หนีกันออกหมู่บ้านไปหมดนะครับ แล้วต่อมา ทำให้ชาวบ้านไม่กล้าเข้าไปในหมู่บ้านนะครับแล้วพวกกบฏมินออนไลน์ผู้ก่อการร้ายนั้น ไปเผาบ้านชาวบ้านเสียหายไปอยู่หลายหลังคาเรือนนะครับเพราะว่าการกระทำของพวกกบฏมินออนไลน์นั้นมันมาทำกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนอยู่เป็นประจำนะครับ ต่อมานะครับเรากลับมาที่รัฐฉานพี่น้องไทยใหญ่นะครับก็มีพวก จี เอ็น แอล เอ และ เอส พี พี ยู ดับเบิลยู เอส เอ ว่าแดงนั้นนะครับ จี เอ็น แอล เอ ก็คือปลองนะครับปลอง กับ เอส เอฟ พี พี กลุ่มไทยใหญ่เหนือ ชักชวนกลุ่มกันเข้าไปโจมตีกองกำลัง อาร์ ซี เอส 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 เอ ของเจ้าศึกรัฐฉานใต้ก็ไล่ไปจับพี่น้องประชาชนในหมู่บ้านที่เป็นผู้ชายบริสุทธิ์ไม่มีความผิดอะไรแล้วไป ว่า เป็นกลุ่ม อาร์ ซี เอส หรือเปล่าเป็น กลุ่มเกี่ยวข้องกับ อาร์ ซี เอส หรือกลุ่มติดอาวุธรัฐฉานใต้หรือเปล่าอะไรประมาณนั้นนะครับถ้าเป็น พี่น้องไทยใหญ่นะครับจะได้ลงโทษหรือคุม แหงรังแกกดขี่อย่างมากครับถ้าเป็นเผ่าประลอง จี เอ็น แอล เอ นี่ไม่มีอะไรผิดครับก็ถูกไปหมดไม่ ไปหาเรื่องไม่ก่อโกนนะครับถ้าเป็นพี่น้องไทยใหญ่นี่จะโดนดับนึ่งนะครับโดนรังแกข่มขู่ หรืออะไรประมาณนั้นนะครับแล้วแถมไปยังรีดไถเงินทอง และสัตว์เลี้ยงต่างๆที่มีอยู่ในหมู่บ้าน จี เอ็น แอล เอ เอส เอฟ พี พี ยู ดับเบิลยู เอส เอ ร่วมหัวกันเข้าไปรังแกประชาชนที่อยู่ในพื้นที่อย่างมากมายต่อมานะครับได้มีชาวบ้านได้อพยพหนีจากหมู่บ้านในพื้นที่หลายๆจังหวัดทำให้ชาวบ้านนั้นไม่กล้าอยู่ในหมู่บ้านและไล่ออกหมู่บ้านกันไปพักอาศัยอยู่ตามบ้านตามบาตามอุโบสถต่างๆบางบ้านบางคนบางเรือนก็ไปบ้านญาติพี่ญาติน้องต่างจังหวัดแล้วทำให้มีเกิดสงครามกันขึ้นกับพวกกบฏเป็นออนไลน์มาเข้าร่วมพวก จี เอ็น แอล เอ เอส พี พี ยู ดับเบิลยู เอส เอ บ้าแรงมาใส่ชุด เอส พี พี ที่เป็นไทยใหญ่รัฐฉานเหนือนั้นนะครับ เอส พี พี ก็หัวหน้าของเขานะครับไม่ใช่ไทยใหญ่แล้วนะครับเพราะผู้บริหารหรือหัวหน้าของเขานั้นเป็น ต่างชาติหรือเป็นพม่าหรือเป็น ดับเบิลยู เอส เอ หรือบ้าแดงนะครับทำให้พี่น้องประชาชนชาวไทยใหญ่ได้เดือดร้อนได้อพยพได้หนีทำให้พี่น้องไทยใหญ่ไล่ถูกกดขี่รังแกพี่น้องไทยใหญ่ได้โดนถูกรีดไถเงินต่างๆที่มีอยู่ในหมู่บ้านถ้าเขาเข้ามาในหมู่บ้านจะเรียกไถเงินต่างๆนานาทำให้พี่น้องไทยใหญ่ไม่สามารถพูดอะไรได้นะครับเพราะว่าทาง การกระทำของ เอส เอส พี พี จี เอ็น แอล เอ ยู ดับเบิลยู เอส เอ นั้นทำให้พ่อแม่พี่น้องชาวไทยใหญ่ที่อยู่ในพื้นที่หรือจังหวัดต่างๆนั้นก็ถูกรังแกอย่างมากมายทีเดียวเพราะว่าเป็นแผนการของพวกกบฏมินออนไลน์ผู้ก่อการร้ายวางเกมเอาไว้หรือจะฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ต่างๆที่อยู่ในรัฐฉานก็อาจจะเปลี่ยนไปได้ครับ วิธีการทำของพวกเขานะครับทำให้พี่น้องชาวไทยใหญ่ที่อยู่ในประเทศนั้นอยู่ยากขึ้นทุกวันบางหมู่บ้านก็หนีไปต่างประเทศหนีไปต่างจังหวัดหนีไปอยู่พรมแดนต่างๆที่ไม่ได้เดือดร้อน แล้วแถมยังไปกดขี่ทุกสิ่งทุกอย่างที่มีพี่น้องไทยใหญ่จำนวนมากถ้าเป็นพี่น้องจาปะลองหรือพี่น้องหลอยไม่มีการเดือดร้อนอะไรแต่อย่างใดเพราะว่าการกระทำของ จี เอ็น แอล เอ นั้นไปรังแกพี่น้องชาวไทยใหญ่ไม่ว่าที่จะเป็นหลักร้องไม่ได้ขออนุญาตอะไรแต่อย่างใด ทำให้พี่น้องชาวไทยใหญ่ที่เป็นนักร้องนั้นเดือดร้อนและเสียหายทรัพย์สินต่างๆที่มีในบ้าน แล้วรื้อไถทรัพย์สินต่างๆของพี่น้องที่เป็นนักร้องที่ อยู่ในรัฐฉานนั้นไปจำนวนมากครับเพราะว่าการกระทำของ จี เอ็น แอล เอ ก็ไม่ต่างกันกับพวกกบฏมินออนไลน์อย่างใดนะครับ แล้วเรากลับมาที่โกก้าง เอ็ม เอ็น ดี เอ เอ ครับก็ได้มีการสู้รบกันเกิดขึ้นกับพวกกบฏมินออนไลน์ผู้ก่อการร้ายที่พวกกบฏมินออนไลน์ผู้ก่อการร้ายพยายามเสริมกำลังเข้ามาในพื้นที่หรือลุกลานเข้ามาในพื้นที่ในประมาณตีหนึ่ง พยายามลุกเข้ามาแต่ว่าถูกทางกองกำลัง เอ็ม เอ็น ดี เอ เอ ได้ซุ่มยิงหรือไล่ตอบโต้เปิดสงครามประทะไปอย่างหนักเข้าไม่ได้ก็ได้ถูกทาง เอ็ม เอ็น ดี เอ เอ ได้กระหน่ำยิงทำให้พวกกบฏมินออนไลน์ไล่เสียชีวิตไปไม่น้อยกว่าสิบแปดรายบาดเจ็บจำนวนมากทำให้พวกกบฏมินออนไลน์ไล่ล่าถอยไปก่อนแล้วต่อมาตอนเช้านี้ไล่ใช้เครื่องบินเฮลิคอปเตอร์มายิงช่วยทำให้มีเกิดสงครามกันขึ้นในเวลาประมาณเกือบสองชั่วโมงแล้วพี่น้องชาวบ้านที่อยู่ในหมู่บ้านก็ได้อพยพหนีออกจากหมู่บ้านบางส่วนที่เป็นคนผู้สูงอายุไปไม่ได้ก็ถูกพวกกบฏมินออนไลน์ไปมัดหรือสอบถามทุบตีอย่างมากก็ทำให้ ชาวบ้านนั้นไล่ส่งผลกระทบถูก พวกกบฏมินออนไลน์นั้นรังแกหรือทุบตีอย่างมากครับต่อมาพวกกบฏมินออนไลน์ออกจากหมู่บ้านแล้วไปเจอชาวบ้านสามคนที่ทำมาหากินในไร่ทำกับชาวบ้านว่าชาวบ้านเป็นกลุ่ม เอ็ม เอ็น ดี เอ เอ โกก้างว่าอย่างนั้นเพราะชาวบ้านไม่มีส่วนเกี่ยวข้องแต่อย่างใดทำให้ชาวบ้านได้รับบาดเจ็บหรือโดนทุบตีโดนทางพวกกบฏมินออนไลน์ผู้ก่อการร้ายมัดทำให้นำทางหรือส่งทางให้เขา แต่ว่าชาวบ้านไม่รู้หรือว่าชาวบ้านไม่เห็นชาวบ้านไม่เกี่ยวข้องแต่อย่างใดก็ได้ถูกทางพวกกบฏมินอ่องหล่ายทำร้ายอย่างมากก็ถึงในเวลาต่อมาก็ปล่อยให้ชาวบ้านไปก็มีกองกำลัง เอ็ม เอ็น ดี เอ เอ โก๊กก้างนั้นได้ซุ่มยิงพวกกบฏมินอ่องหล่ายที่เข้ามารังแกประชาชนที่ในหมู่บ้านหรือยิงไปมั่วซั่วทำให้ชาวบ้านได้ตกใจและหนีกันมีเสียงร้องตะโกนขึ้นมาอย่างมากเพราะว่าพวกกบฏมินอ่องหล่ายนั้นจะไม่เลือกหน้าใครเวลาเข้าหมู่บ้านใดหมู่บ้านหนึ่งก็จะใช้อาวุธปืนยิงไปอย่างมั่วซั่วทำให้ชาวบ้านร้องตะโกนหรือหนีกันนะครับเอาชีวิตรอดหนีหัวจุกหัวโจรเข้าป่าไปทางไผทางมันเพราะว่าทางพวกกบฏมินออนไลน์นั้นจะทำกับพี่น้องประชาชนอย่างนี้เลยเป็นประจำนะครับต่อมาครับเรามาที่ เค ไอ เอ กับกลุ่ม พี จี เอฟ นะครับร่วมกันโจมตีของกองทัพกบฏมินออนไลน์ผู้ก่อการร้ายแตกไปฐานหนึ่งที่ใน อาอาราปมนะครับที่ใกล้กับภูเขาที่ในหมู่บ้านรัฐคินก็เลยมีการสู้รบกันเกิดขึ้นในเวลาประมาณอยู่ชั่วโมงกว่าๆพวกกบฏมินออนไลน์และเข้ามาในพื้นที่ของกองกำลัง เค ไอ เอ บุกรุกเข้ามาและถูกทาง เค ไอ เอ และโจมตีและใช้อาวุธ อาร์ พี จี ถล่มรถพวกกบฏมินออนไลน์เสียหายไปหนึ่งคันและทหารและเสียชีวิตไปห้าสิบเจ็ดรายและบาดเจ็บไปจำนวนมากทำให้พวกกบฏมินออนไลน์และล้าถอยไปเพราะว่าไม่สามารถขึ้นได้มีทางกองกำลัง เค ไอ เอ และโจมตีจำนวนมากก็เลยมีทาง อาร์ พี จี หรืออาวุธต่างๆนานาที่เลยมาถล่มของกองทัพ พวกกบฏมินออนไลน์ผู้ก่อการร้ายลุกล้ำเข้ามาในพื้นที่และใช้เวลาอยู่ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงในเวลานี้ก็มีการเกิดขึ้นการยิงกันอยู่เป็นระยะระยะเพราะว่าทางพวกกบฏมินออนไลน์ผู้ก่อการร้ายนั้นลุกล้ำเข้ามาในพื้นที่ของ เค ไอ เอ ทำให้ เค ไอ เอ ได้ประท่าหรือกระหน่ำยิงทำให้พวกกบฏมินออนไลน์ได้เสียชีวิต จำนวนมากหรือบาดเจ็บมากทำให้ชาวบ้านได้พี่น้องประชาชนในพื้นที่ต่างๆได้ตกใจหรือเตรียมผ้าเตรียมของหนีอพยพไปไปที่ปลอดภัยหนีสงครามไปจากที่ปลอดภัยเพราะว่าเกิดขึ้นสงครามทุกวันในวันนี้ก็ถือว่าอย่างดุเดือดมากครับทำให้พวกกบฏมินออนไลน์ ได้บาดเจ็บและเสียชีวิตไป ที่ทางจังหวัดภาคเหนือจะมีการเกิดขึ้นสงครามบ่อยครั้งนะครับเพราะว่าพวกกบฏมินออนไลน์นั้นไปเปิดสงครามกับกลุ่มต่างๆที่อยู่ในรัฐสานหรือในรัฐกะเหรี่ยงหรือรัฐกะยา และเปิดศึกให้ทุกกลุ่มที่อยู่ใน ประเทศนะครับก็ทำให้เกิดสงครามขึ้นทุกวันและเป็นประจำครับ พวกกบฏมินออนไลน์ผู้ก่อการร้ายได้สร้างปัญหาขึ้นมามี การประทะหรือการสู้รบกันขึ้นอยู่บ่อยครั้งนะครับในประเทศของตัวเองก็ไม่มีทางสงบลงได้เพราะว่าพวกกบฏมินออนไลน์ทหารพม่านั้นพยายาม จะกวาดล้างเผ่าพันธุ์ต่างๆที่อยู่ในประเทศไม่อยากให้มีเผ่าพันธุ์อะไรมากเกินไปในประเทศจะว่าอย่างนั้นนะครับกบฏมินออนไลน์เหมือนกันก็ได้ถูกฆ่าล้างเหมือนกันนะครับไม่ว่ากลุ่ม พี ดี เอฟ หรือพี่น้องพม่าที่อยู่ในประเทศก็โดน ถูกรังแก และข่มขู่ กดขี่ข่มเหงประชาชนพม่าด้วยกันนะครับพวกกบฏมินออนไลน์นั้นจะทำอย่างนี้กับพี่น้องประชาชนนะครับเรากลับมาที่ย่างกุ้งนะครับย่างกุ้งก็มีการขับไล่พวกกบฏมินออนไลน์อยู่เป็นประจำนะครับ ขับไล่พวกกบฏมินออนไลน์ผู้ก่อการร้ายเพราะว่าไม่เอาการผลิตของพวกกบฏมินออนไลน์ครับ ก็ได้มีการขับไล่พวกกบฏมินออนไลน์อยู่เป็นประจำนะครับที่มันดาเรียก็มีเหมือนกันนะครับเพราะว่าพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ออกมาขับไล่พวกกบฏมินออนไลน์ผู้ก่อการร้ายก็ขึ้นมาขับไล่เช่นกันครับ สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับสุดท้ายก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับจะได้ทราบข่าวสารที่อัปเดตมาใหม่นะครับ สวัสดีครับ